เรามากันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะกับการจัดฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือค่ะขยายผลนะคะสู่สถานศึกษาในพื้นที่ด้วยค่ะ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีค่ะพร้อมด้วยนายบดินทร์ธรรมสังวานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1คณะครูอาจารย์ค่ะได้ร่วมกันประกอบพิธีฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานประจำจังหวัดเพชรบุรีที่ห้องประชุมเพชรพัฒนาสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1โดยนายบดินทร์ธรรมสังวานค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1ก็เปิดเผยว่าโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเป็นโครงการที่ได้รับพระราชทานหลักสูตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มุ่งหวังให้นักเรียนลูกเสือนะคะบุคลากรทางการศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจโดยการน้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทานเพื่อการขับเคลื่อนสู่ชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลซึ่งโครงการนี้ค่ะจะเน้นในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์การประพฤติตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมชุมชนมาปฏิบัติเพื่อสร้างความดีให้กับครอบครัวชุมชนและสังคมด้วย นอกจากนั้นนะคะท่านผู้อำนวยการสพป.เพชรบุรีเขต1ยังได้กล่าวย้ำว่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่ผ่านการฝึกอบรมจะได้นำองค์ความรู้หลักการต่างๆค่ะไปถ่ายทอดสู่การศึกษาโดยเป้าหมายหลักค่ะมุ่งหวังให้นักเรียนได้เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อเป็นพลังสำคัญของสังคมในโอกาสต่อไป สำหรับการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานค่ะกำหนดอบรม3วันระหว่างวันที่2ถึง4พฤศจิกายนนี้โดยมีโรงเรียนเข้าร่วม40โรงเรียนรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกค่ะส่วนรุ่นที่2จะอบรมระหว่างวันที่8ถึง10พฤศจิกายนและรุ่นที่3ระหว่างวันที่15ถึง17พฤศจิกายนนี้นะคะรวมทั้งหมด3รุ่นค่ะ